ช่วงเนี้ย ปกติผมจะหว่านประมาณสิบไร่จะหว่านอยู่สามถึงสี่ลูก
สามถึงสี่ลูก
อ่าแต่ตอนนี้ผมลดมาใช้แค่สองลูก คือทดลองดูมันก็เขียวดีอยู่
อ๋อ สวัสดีค่ะ วันนี้ทีมงานเข้แดงนะคะ ลงพื้นที่กันอยู่ที่ร้านต้องเฮงค่ะ วันนี้เราก็จะมาพบกับเกษตรกรนะคะ ผู้ที่ได้ใช้ชุดสะท้านทุ่งไปแล้ว รบกวนผู้ช่วยช่วยแนะนำตัวให้หนูหน่อยค่ะ
ครับผมผู้ช่วยภูมิบุญกัน ผู้ช่วยหมู่บ้านหมู่ที่สิบสองตำบลนิคมทุ่งโพทะเลอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรครับ
อันนี้ผู้ช่วยปลูกข้าวพันธุ์อะไรนะคะ
พันกขยี่สิบเก้าครับ
สองเก้าทั้งหมดกี่ไร่คะตรงนี้
ครับ ทั้งหมดนี้ยี่สิบไร่ครับ
ยี่สิบไร่ แต่ที่ได้ทดลองใช้ชุดสะท้านทุ่งไป
ครับ
อันนี้สิบไร่ใช่ไหมคะ
ใช่ทดลองสิบไร่
มัน มันข้าวมันเป็นลักษณะยังไง ผู้ช่วยช่วยอธิบายให้หนูฟังได้ไหมคะ
ข้าวเป็นลักษณะคล้ายๆข้าวมันจะเป็นต้นแข็งใบตั้งดี
อันนี้คือ
แล้วก็เขียวดี
ลักษณะของ
ครับลักษณะข้าว
ต้นแข็งใบตั้งอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ต้นแข็งใบตั้งครับ
แล้วชุดสะท้านทุ่งสามารถช่วยลดการใส่ปุ๋ยได้ไหมคะ
ลดได้เยอะครับช่วงนี้ปกติผมจะหว่านประมาณสิบไร่จะหว่านอยู่สามถึงสี่ลูก
สามถึงสี่ลูก
อ่าแต่ตอนนี้ผมลดมาใช้แค่สองลูก คือทดลองดูมันก็เขียวดีอยู่
อ๋อ คือพอเรายังเห็นว่าข้าวต้นสมบูรณ์เขียวสมบูรณ์อยู่ก็คือ
ใช่ เราก็ลดปุ๋ยลงมา
ลดปุ๋ยลงมา
ใช่
ถึงครึ่งหนึ่งเลยใช่ไหมคะ
อ่า ใช่
ปกติสามถึงสี่ลูกต่อสิบไร่
ใช่ ถูกต้อง
ตอนนี้ก็คือเหลือยูเรียอยู่สองลูก
สองลูก อ่า
อ๋อ แต่ว่า
แต่ข้าวก็เขียวดีนะ
ค่ะ แล้วลักษณะการแตกกออย่างนี้ถือว่าแตกกอดีไหมคะ
อ่า ใช้ได้ ใช้ได้
ใช้ได้อยู่
ครับ
แต่ว่ากอกอตรงนี้ก็ใหญ่นะคะน้ำท่วม
ครับ หนักคอข้าว
แมลง ก็ดูไม่กลัวเนาะต้นมัน
แมลงก็ คงจะไม่มีอ่ะ
ต้นมันแข็งนะคะ ดูดูลักษณะแล้วต้นมันจะแข็งอะ
<laughs> ครับ อ่า ดูแล้วจะไม่ค่อยมีโรคเท่าไหร่ ไม่มีโรค
โอ้นี่ยังไม่เจอเลย
ยังไม่เจอครับ
ตั้งแต่ฉีดมาก็คือยังไม่ได้เจอโรคด้วย
ใช่
แสดงว่าข้าวก็คืออยู่ในช่วงสมบูรณ์
ใช่ มันสมบูรณ์ดีอยู่
วันนี้หนูก็จะสอบถามคะแนนชุดสะท้านทุ่ง กล่องเนี้ยเต็มสิบคะแนน ผู้ช่วยจะให้สักกี่คะแนนดีคะ
ก็ลักษณะนี้ก็ให้สิบคะแนนนั่นแหละ
อ๋อ สิบ สิบเต็มเลยใช่ไหมคะ
<laughs> ใช่
ก็คือมีความพึงพอใจในผลิตภัณฑ์
ใช่
ทดลองใช้แล้วถูกอกถูกใจ
ถูกครับ
ถ้ายังไงมีคนผ่านไปผ่านมาตามถนน หนูรบกวนฝากแนะนำบอกต่อให้หนูด้วยค่ะ
มันมีคนเคยใช้อยู่นะ กลุ่มเนี้ย
หรอคะ
ครับ แปลงที่เขาเกี่ยวไปตรงเนี้ย พอ พอวันนั้นเซลล์เขายามาให้ใช่ไหมล่ะ
อ๋อ
แล้วก็ขับรถออกไป เขามีกองยาออกมา
ค่ะ
เขาบอก เอ้า นี่เคยใช้อยู่เนี่ย
เออ
เขาบอกเวลาฉีดช่วงข้าวจะออกข้าวออกดี
อา
อ่า เขาบอกอย่างเงี้ย
ค่ะ ช่วงข้าวออกก็คือข้าวก็ออกดีสุดรวงอย่างนี้ใช่ไหมคะอืม
บอก ใช่ อ่า ถูกถูก ก็คนเคยใช้แล้ว
ยังไง ค่ะ เผื่อมีใครที่เออถาม
อ่า
เอ๊ะทำไมข้าวผู้ช่วยเขียวจังเทียบกับแปลงนู้นก็คือเห็นชัดเลยนะคะ
อ่า ใช่
ยังไงฝากแนะนำบอกต่อให้หนูด้วยค่ะ
ได้ได้ครับ
แล้วก็ผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้นะคะ หาซื้อได้ที่ร้านต้องเฮค่ะบ่อทอง วันนี้ทีมงานเข้แดงก็ขอลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ